เรามาพูดถึงสินค้ากลุ่มสุดท้ายหรือว่าเป็นสินค้าพระเอกหลักในงานนะครับ อย่าง iPhone 16 กันบ้างดีกว่า เริ่มต้นที่ iPhone 16 ธรรมดาก่อน สำหรับ iPhone 16 ปีนี้นะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่ามันมีอะไรใหม่บ้าง หรือว่ามีอะไรที่มันควรจะใหม่บ้างนะครับ
ผมขอเป็นตัวเต็งตัวนำตัวตึงของ
ได้เลยพี่
iPhone 16 แล้วกัน
<laughs> อันน
จัดี้ไป
ตัวเต็งนี่คือตัวอวยเหมือนกับแบบ topic ที่ผ่านมาไหมพี่
โอ้
<laughs>
ใช้คำว่าอวยไม่ได้ ต้องบอกว่าด่ากระจุย
อ้าว
อ๋อก็คือตัวอักษรทับนำหน้าไม่ใช่ออ่างใช่ไหม
ไม่ใช่ออ่าง
ครับ <laughs>
เอ๊ะ <laughs>
ขอเกริ่นก่อนว่าผมเนี่ยใช้ iPhone 13 แล้วผมก็เฝ้ารอ iPhone 16 แล้วมีความคาดหวังในหลายๆเรื่อง
อ๋อใช่ ที่คุยกันไปเมื่อ EP ก่อน
เรามีความคาดหวังใน iPhone 16 ว่ามันจะทำนั่นทำนี้ได้ ซึ่งมันก็มีเรื่องที่ผมปลาบปลื้มแบบ
ใช่
ไม่ได้ปลาบปลื้มแบบว่า โอ้ นี่มันแบบฟีเจอร์ใหม่ไม่ใช่ ต้องแบบว่า โอ้ ในที่สุดก็มาสักที
พูดถึงเรื่องกล้องก่อน รอบนี้กล้องรอบนี้ก็คือเป็นแนวตั้ง เป็นกล้องแนวตั้งในดีไซน์คล้ายๆกับ iPhone 11 เลย แต่ว่ามันก็มีเหตุผลก็คือตั้งแต่ iPhone 13 14 15 เนี่ยจะเป็น iPhone ที่กล้องมันจะเป็นแนวทะแยง แต่พอมา iPhone 16 เนี่ยกลับ ปรากฏว่ากลายมาเป็นดีไซน์เหมือนเดิมอีกรอบ คือเป็นแนวตั้งเหมือนเดิมอีกรอบ ทำไมถึงต้องกลับมาเป็นดีไซน์เดิม ทำไมถึงต้องกลับมาเป็นแนวตั้งอีกรอบ เพราะว่ารอบนี้ครับ Apple ที่เน้นน่ะ หลักๆนะเหมือนรอบนี้คือ Apple เขาจะเน้นเรื่อง Spatial Video แล้วก็ตัว Spatial Photo ต่างๆ ที่เราสามารถอัดวิดีโอที่เป็น Spatial เป็นอะไรพวกนี้ได้ โดยที่อัดเสร็จแล้วก็จะเป็นวิดีโอเป็น 3D แล้วเราก็จะเอาไปดูในตัว Apple Vision Pro อะไรพวกนี้ได้ ต่างๆนานา ก็ถือว่า Apple น่าจะทำเผื่ออนาคตไว้แหละ แล้วก็รอบนี้ครับ สิ่งที่น่าภูมิใจอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือรอบนี้ iPhone 16 เนี่ยรองรับ Macro Photography ด้วย ก็คือถ่าย Macro ได้สักทีนะครับ
มาสักทีหนึ่งนะครับ กับกล้อง Ultra Wide ถ่าย macro ได้ คือ iPhone 15 เนี่ยนะ เห็นมันมีกล้อง
ครับ
Ultra Wide เนี่ย ถ้าเราไปแงะไส้ในดูดีนะ กล้อง Ultra Wide คือแบบว่า เซ็นเซอร์มันตัวเล็ก ตัวน้อยมาก เป็นน้องน้อย เป็นกล้องน้องน้อยเลยอะ ตัวนิดเดียวอะ
ครับ
ซึ่งมันเป็นฮาร์ดแวร์ตัวเดียวกันกับที่ใช้มาตั้งแต่ iPhone 12 แล้ว
อืม
ซึ่งนานมาก แล้วพอมา
ครับ
iPhone 16 ก็ได้รับการอัปเกรดกล้อง Ultra Wide ให้ดีขึ้น ก็คือเซ็นเซอร์เท่าเดิม
ครับครับ
12 ล้านเท่าเดิม แต่มี Auto Focus ซึ่งทำให้ได้ macro การที่ iPhone 16 ธรรมดาได้เลนส์ Ultra Wide ใหม่มา ก็แปลว่า iPhone รุ่นพี่เนี่ยได้รับการอัปเกรดแล้วเลยเอาของเก่ามาให้น้องยังไงล่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน่ตัว
เย
Pro กับ Pro Max เดี๋ยวค่อยว่ากัน เอา 16 ให้รอดก่อน
ครับผม
จะรอดหรือเปล่าเนี่ย
ครับมันเป็น pattern ของ Apple เนาะที่ว่าจะกัก จะแยกชั้นระหว่าง iPhone ธรรมดากับ iPhone Pro
ก็แยกกันเกิน
เช่นเช่นตอนไหนวะเช่นตอน14
ว่าแยกกันเกิน
Dynamic Island จะมาใน Pro แต่ไม่มีในไอ้นี่ไม่มีในรุ่นธรรมดา 15 Action Button มีใน Pro แต่ไม่มีในธรรมดา
อ่ะแล้วก็อีกอย่าง Action Button ใน iPhone 15 Pro ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อปีที่แล้วอ่ะรอบนี้ก็มาใน iPhone ธรรมดาและคือมาใน iPhone 16 ด้วยเช่นกัน รอบนี้ชิปที่ใช้ รอบนี้ก็คือ skip ไปเลย2 gen จากชิปที่เป็น A16 ปีที่แล้วเนอะรอบนี้ก็คือมาเป็น A18 เลย อ่ะซึ่ง Apple ก็ไม่ได้บอกนะว่า RAM อ่ะมันมีทั้งหมดกี่จิกแต่ว่าเหมือนถ้าไปดูใน Xcode ดูไปอะไรพวกเนี้ยมีคนไปดูใน Xcode เขาก็บอกนะว่าตัว iPhone 16 เนี่ย RAM มีทั้งหมดประมาณ8 GB ซึ่งรอบนี้ครับก็จะมี CPU 6 core แล้วก็มี GPU 5 core
ครับผม
โอ้โห iPhone 15 นี่อนาถามาก <laughs> สภาพแบบ
<laughs>
ใครซื้อไปนะ
ใช่ก็
โอ้โห แบบเอาหัวทุบกำแพงรัวๆตอนเนี้ย
จบเลยอ่ะ จริงมัน
เอาหัวโขกกำแพงเลยอ่ะผมบอกเลย
คือ แล้วราคาตลาดมือสองคือลงแน่ๆ iPhone 15
น่าจะลงหนัก น่าจะลงหนัก
ลงหนัก แล้วก็เอาคร่าวๆ CPU 6 core การ์ดจอ 5 core ก็คือเขาอวยว่าเล่นเล่นเกม A เล่นเกมระดับ Triple A ได้ก็คือเกมคอมมา port ลงโทรศัพท์เนาะ
ก็ต้องเชื่อเขาแหละ ถ้าเขาอวยขนาดนั้นก็ต้องเชื่อเขาแหละ
Resident Evil อะไรพวกเนี้ย ใช่
แล้วก็ชิป Single Core เนี่ย แตะ 3,000 คะแนนแล้วนะ ใน Geekbench 6 ซึ่ง
ใช่
แรงใกล้เคียงกับ
ครับ
M4
การทำงาน Single Core ก็คือหมายถึง ว่าการทำงานอะไรที่มันไม่ได้หนักมาก
Single Core ไม่ คืออย่างนี้ Multi คือสมมติเราใช้งานแอป 2 แอปใช่ไหม
ใช่แล้ว ครับ
ถ้าเกิดว่า CPU 1 core เนี่ย ประมวลผล 2 แอปแบบ switching ไม่ไหวเนี่ย มันจะไปเรียก CPU เพิ่มมาอีก core หนึ่งให้ช่วยทำงานร่วมกัน
อืม
แต่ถามว่าแอป 1 แอปเนี่ยใช้ CPU กี่ตัว คำตอบคือ 1 ตัว ฉะนั้น
ครับ
เวลาเราเล่นเกมเนี่ย เราต้องดูที่ Single Core ถ้า Single Core แรงเนี่ย แปลว่า มือถือเครื่องนี้เล่นเกมได้ดี แต่ถ้าเกิดเราจะเน้น Multitask ให้ดู Multi Core
ใช่
สังเกตว่า Android Multi Core นะ เยอะมากมีหลาย core
ครับเยอะมาก ใช่
ซึ่งมันเน้น Multitask แต่ว่า Apple ไม่ได้เน้น Multitask ขนาดนั้น
อืม
แน่นอนว่าประสิทธิภาพ Single Core ที่แรงขนาดนี้เล่นเกมได้เหลือเฟือสบายๆ
และ single core ส่วนใหญ่มันจะเกี่ยวกับพวกแบบการความเร็วของการทำงานเนาะแบบเราปัดเข้า home ปัดปิดแอปเนาะเล่น อะไรว่าเปิด YouTube รวดเร็ว
มันก็จะช่วยในโหลดให้เร็วขึ้น
นี่คือเหตุผลใช่นี่คือเหตุผลว่าทำไม iPhone ถึงเร็วกว่า Android ถึงแม้ว่าอายุมันจะแบบนานแล้วอะ single core มันดี
ถึง core มันน้อย แต่ว่า single core ผมมาแรง
ใช่
หนึ่ง core ผมมาไหวๆเลย
ใช่
การ์ดจอก็แรงขึ้น
ใช่
มากเลยนะ ประมาณเท่าไหร่อ่ะ 40-30% นะ ถ้าเทียบจาก A16 อ่ะ ซึ่งถือว่ากระโดดพอสมควรแรงขึ้นมากเลยทีเดียว
ใช่ ใช่ครับ
มี Ray Tracing นั่นนู่นนี่อะไรต่างๆมากมายเล่นเกมดีขึ้น
ก็ อืม Ray Tracing คือ ก็คือ iPhone 15 ธรรมดาหงอยเลย
คือตอนนี้เรียกได้ว่าชิป
ใช่
A18 กับ A18 Pro เนี่ยนะ เรียกได้ว่าแรงแซง Apple M1 เป็นที่เรียบร้อย
สุดยอด ตระกูล A แซง
แซงไหม
Apple Silicon รุ่นแรก
ถือว่าแซงใช่ไหมแซงนะผมเห็นคะแนนอยู่น่าจะแซงนะ
น่าจะแซง
ถึงไม่แซง multi-core ก็แซง single core ก็ยังดี
ครับผม
<laughs> ทีเนี้ยพอมันเล่นเกมได้ดีขนาดนี้ก็แปลว่าเราสามารถเล่นเกม
อ่ะ
120 เฮิร์ตซ์ได้อย่างลื่นไหล
อ่ะอันนี้เป็นสิ่งสุดท้ายก่อนเราจะไป topic ของ iPhone 16 Pro นะก็คือมึงให้มาขนาดเนี้ย
<laughs>
ยัง 60 เฮิร์ตซ์อยู่พี่
เอา60 เฮิร์ตซ์อยู่ จอได้ 60 เฮิร์ตซ์
ยัง 60 เฮิร์ตซ์อยู่ครับ
<laughs>
เอ๊ะเดี๋ยวนะอันนี้ปีอะไรนะ2024
2024
หน้าจอเท่าไหร่นะ
iPhone ราคาเท่าไหร่
อะไรนะ
หน้าจอ 60 เฮิร์ตซ์
60 เฮิร์ตซ์ใช่
60 เฮิร์ตซ์เอ้ยฟังผิดไปหรือเปล่าขออีกรอบดิเท่าไหร่นะ
เรื่องจริงเรื่องจริง 60 เฮิร์ตซ์
60 เฮิร์ตซ์
60เฮิร์ตซ์ ฮะ <chuckles>
60 เฮิร์ตซ์
เอ้ยมัน support ray tracing แล้วนี่
เขากลัว ชิปเขาร้อนแหละ
เล่นเกมได้
เขากลัวชิปเขาร้อน
อ๋อ
แล้วจะกลัวชิปเขาร้อนทำไมก็ในเมื่อระบบความระบายความร้อนมาแล้วรอบนี้
คือมัน
ฮะ ชิป A18 RAM 8 จิก
แรม 8
ระบบ
support ray tracing หน้าจอเท่าไหร่นะ60เฮิร์ตซ์
ใช่
60 เฮิร์ตซ์
60
โอ้โฮ
ระบบระบายความร้อนแบบใหม่ใช่แต่คือยัง 60 เฮิร์ตซ์อยู่
คือระบบระบายความร้อนก็ให้มาแล้วมึงจะกลัวอะไรอีก
เออ
Apple อันนี้ต้องบอกก่อนอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องค่อนข้างดีนะไม่ใช่จอปัดทิ้งละ เอาไส้ใน
อาไส้ใน
จอมึงห่วยแตกมากคืออ่ะ
<laughs>
จอมึงกากมากไอ้เหี้ย60 เฮิร์ตซ์คือแบบมึง low-tech มากคือตอนนี้มือถือ
ครับ
Android ราคา 4,000 5,000 ก็ได้อย่างน้อยก็90 120 กันละ
ใช่ อย่าง
เออคือแค่
คือมึงเอา Galaxy อะไรวะ
90ก็
Galaxy A25 อย่างเงี้ย90 เฮิร์ตซ์ A35 120 เฮิร์ตซ์น่าจะประมาณนั้นนั่นแหละคือ ถ้า A20 A30 มึงได้120 เฮิร์ตซ์ Apple มึงควรพิจารณาตัวเอง
คือไม่เข้าใจว่าทำไม Apple มันถึงหวงความรู้สึกลื่นไหลกับผลิตภัณฑ์ระดับโปรขนาดนั้น คือมัน
ใช่
อืม
แบ่งชนชั้นด้วยอย่างอื่นได้ไหมแต่ว่าจอเนี่ยละเว้นได้ไหม
ใช่
อืม ชีวิต
ชีวิตมาก
คือแบบแค่เป็นเออแค่
มึงแบ่งชนชั้นกันด้วยแบบด้วยกล้องที่ดีกว่ามากๆด้วย body แบบทำอย่างดีไทเทเนียมด้วยแบตด้วยชิปด้วยนั่นด้วยนี่มึงแบ่งด้วยอย่างอื่นก็ได้แต่ว่าไอ้หน้าจอเนี่ยคือแบบนะกูขอร้องเลย
อืม
ใช่
คือ มึงชิปมึงแรงตายห่าแต่มึงรันได้แค่60 เฮิร์ตซ์นะเอามาทำไม60
เออ
เฮิร์ตซ์
อย่างน้อยแบบเป็น90ก็ยังดีอะ
90 ก็ยังดีใช่ไหม
90 ก็ได้นะเว้ย ไอ้เหี้ยนี่ยัง 60
90ก็ยังดีเออ
โอ้โฮ
งง
เราฟังเรื่องหน้าผิดหวัง แล้วแบบเมื่อไหร่มึงจะมาทีว่า120
ครับ
เฮิร์ตซ์เนี่ย
ใช่
ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจแล้วกันว่ามันก็ยัง60อยู่อะทำไงได้เนาะเปิดตัวไปแล้ว
มันชื่อโปรโมชั่นนะ
ProMotion 120 เฮิร์ตซ์อ๋อเทคโนโลยีชื่อ
ใช่
ProMotion ไม่ใช่
ใช่
motion เฉยๆไง
อ๋อ <laughs>
ไม่ใช่แบบ Air Motion หรือแบบ iPhone ธรรมดา
มึดเออ เออ เอ
Motion ไม่ใช่ไงมันเป็น
อมันที่เราคุยกันใน
Pro
part ก่อนๆไงนั่นแหละ
เอ
มันเป็น Pro ก็ต้อง
โปรโมชั่น
อๆๆ
กักไว้ให้ Pro
ใช่
อ๋อถึงว่าทำไม Apple Watch ถึงไม่มี
อ่ะ ครับ
Apple Watch Pro มันข้ามไป Ultra เลยกลัวไงกลัวโดนทักท้วงเรื่องโปรโมชั่นไง เออข้ามไป Ultra เลยหนีปัญหา
เดี๋ยวมี Ultra Motion นะพี่
อ๋อเออๆๆว่ะ
เออไม่มี Ultra Motion ไงมันหลบได้หลบบาลีได้
โอ้โฮพ่นลงไป
<laughs>
<laughs> เออ
เออ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะก็มีเรื่องน่ายินดีอย่างหนึ่งก็คือไส้ในของ
ไป
iPhone รอบนี้ไม่ว่าจะ 16 หรือ 16 Pro นะได้รับการ re-engineer ใหม่ยกแผง
รี ครับผม
ไหม
อืมอ้าว <chuckles> มีไหม
ไหมเอ้าแล้วจะ
แต่ไปดู X-ray layout ก็คล้ายๆเดิมนะแต่เขาบอกว่ารอบนี้มีตัวแผ่น เวเฟอร์ไม่ใช่เวเฟอร์ต้องบอกว่าเป็นกราไฟต์ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนแล้ว
ไฟครับผมช่วยเรื่องระบายความร้อน
แต่ก็ต้องไปดู teardown อีกทีนึงคือต้องบอกก่อนว่า Apple เนี่ยมีปัญหาเรื่องความร้อนมาตั้งแต่ยุคสมัยไหนแต่การไกล
ครับผม iPhone 6
โอ้โหอย่าว่า iPhone 6 เลย iPhone 1 เลย iPhone 2G เลยก็ยัง ไม่มีระบบระบายความร้อน
2G iPhone รุ่นแรก ครับผม
iPhone นี่ไม่เคยพัฒนาเรื่องระบบระบายความร้อนเลยซึ่งปัญหาเนี้ยมันยังคงรุมเร้าจนถึง iPhone 15 Series แต่ว่าทีเนี้ยผมเนี่ยก็อยากรู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร
ครับ
ทำไมมันถึงยังไม่ได้ระบายความร้อนสักทีผมก็ไปดูเขาชำแหละโทรศัพท์ดูหลายรุ่นมาก Android ก็ดู iPhone ก็ดูซึ่งมันมีจุดหนึ่งที่
ครับ
iPhone เนี่ยไม่สามารถทำระบบระบายความร้อนได้ คือต่อให้มึงมีระบบระบายความร้อนมึงก็ทำไม่ได้
อืม คืออะไรพี่
เพราะว่า ชิปแม่งซ่อนอยู่ข้างใน คือต้องพูดอย่างนี้เมนบอร์ดของ Apple เนี่ยมันเป็น2ชั้นประกบกันเป็นแซนด์วิชใช่ป่ะ
อืม ครับ
ไอ CPU เนี่ยอยู่ข้างในสอดไส้อยู่ข้างใน แล้วมึงจะเอาอะไรไปล้วงมันออกมาล่ะมันก็ไม่มีไง
อืมโอเค
แต่ตัดภาพมาที่ Android เป็นแซนด์วิชเหมือนกันนะแต่ CPU อยู่ข้างนอก
อืม ก็คือมันเป็นการวางสถาปัตยกรรมมาให้มันเอื้อต่อการแบบระบายความร้อนเนาะ
ใช่เขาออกแบบมาแล้ว Android ว่าชิปต้องอยู่ข้างนอกนะแล้วใช้แผ่นเวเฟอร์มาแปะเขาใช้เป็นเวเฟอร์เลยไม่ได้ใช้กราไฟต์แล้วกราไฟต์เนี่ยสู้เวเฟอร์ไม่ได้เวเฟอร์ดีกว่า
อืม
แต่ Apple ก็ตามหลังก็ใช้เวเฟอร์ไปก่อนแล้วกันซึ่งรอบนี้ก็ได้แผ่นเวเฟอร์เรียบร้อยละเอ้ยไม่ใช่ได้กราไฟต์เรียบร้อยละ
ครับ
ก็เดาๆนะเดาๆว่าชิปจะได้มาอยู่ข้างนอกสักทีจะได้มาหายใจหายคอ <laughs> อยู่แต่ในกรงมานาน
หวังว่า รอดู teardown ว่าเป็นไงนะ
เราดู teardown เราดู teardown
ครับผม
ปีเนี้ยทุกๆค่ายเลยนะของโทรศัพท์ทุกๆค่ายจริงๆก็คือเขาจะเน้นพวก AI นะ Apple ก็หนึ่งในนั้นเน้นเช่นกันก็รอบนี้ Apple เขาก็พูดมาเลยนะว่าโทรศัพท์เขาเนี่ยเปิดตัวมาคือ support แอป ไอตัว AI อะไรพวกนี้โดยเฉพาะเลย ซึ่งใน iPhone 16 ทุกรุ่นก็จะ support Apple Intelligence หมดแต่ว่าเราจะไม่พูด detail เยอะถ้าใครอยาก รู้ว่า detail Apple Intelligence คร่าวๆมันเป็นยังไงก็สามารถไปฟังใน ไอตัว episode ที่1ที่เราเคยพูดกันไปก็ได้ต่อมาครับเรามาพูดถึงสิ่งที่ใหม่อีกอันนึงก็คือตัว Camera Control รอบนี้ ปุ่มกดมีการเพิ่มมาอีกหนึ่งปุ่มด้วยก็คือเป็นตัว Camera Control นั่นแหละปุ่มนี้ ปุ่มตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าปุ่มตัวเนี้ย ถึงมันจะเรียกว่าเป็นปุ่มก็จริงนะแต่มันเป็นปุ่มที่กดไม่ได้นะ มันจะเหมือนกับ trackpad ใน Mac เลยก็คือเป็นการใช้ฟีมันคือการที่ เวลาเรากดแล้วมันก็จะ ทำการตอบสนองตามแรงที่เรากดหรือว่ามันคือการสั่นสู้นั่นแหละ ก็กดเบาๆมันก็จะสะท้อนกลับมาเป็นเบาๆถ้ากดแรงๆเราก็จะรู้สึกว่าเนี่ยเรากดแรงกดกึกๆไป ซึ่งนอกจากกดเราสามารถเลื่อนมันได้ด้วยถึงได้บอกว่ามันเหมือน trackpad เลยรอบเนี้ยไอ้ปุ่มตัวเนี้ย ดูเผินๆมันดูเหมือนปุ่มนะแต่ว่าฟีเจอร์เนี่ยไอ้ตัว sensitivity ตัวอะไรพวกนี้มันมีการคิดมาอย่างดีอยู่พอสมควรนะแล้วว่าแต่ปุ่มนี้มันทำอะไรได้บ้างล่ะปุ่มนี้ครับมันทำการปรับเลนส์ได้ก็คือปรับเลนส์กล้องอะไรพวกนี้ได้เวลาถ่ายรูปแต่ว่าการปรับเลนส์กล้องอ่ะใน presentation ส่วนใหญ่เขาจะ เน้นนะว่าแบบปรับเลนส์กล้องปรับอะไรพวกนี้แต่ว่าถ้าคนใช้งานปกติอ่ะเวลาปรับเลนส์กล้องยังไง ก็ไม่แนะนำว่าแบบเวลาถ่ายให้แบบปรับซูมเข้าซูมออกซูมเข้าซูมออกตลอดเวลานะก็คือแนะนำว่าถ้าจะถ่ายอะไรพวกเนี้ย ปรับเลนส์กล้องให้มันเป็นตัว optical zoom ตัวไอตัว X ตัวอะไรพวกนี้ที่ Apple เขาได้กำหนดมาแล้วเพราะว่าไอตัวพวกนั้นอ่ะมันคือตัวที่กล้องสามารถรับได้แต่ว่าไอตัวถ้ามันมากกว่านั้นมากกว่า 1x มากกว่า 0.5 หรืออาจจะเป็นประมาณ 0.6 เป็น 1.1 เป็น 678 อะไรอย่างเงี้ยไอตัวพวกนั้นมันจะใช้ตัวซอฟต์แวร์ในการ run เพราะฉะนั้น มันจะทำให้รูปมันจะไม่ชัดถามว่ามันทำให้ดีขึ้นไหมมันอาจจะทำให้ดีขึ้นแหละแต่ว่าปกติกล้องธรรมดา Apple มันก็มีแค่กดอยู่แล้วอะซึ่งผมมองว่าไอ้ตัวเนี้ยก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเยอะมากแต่ว่าอย่างอื่นละกันอะพูดถึงอย่างอื่นก็คือจะมีตัวอย่างอื่นก็คือตัว Visual Intelligence นั่นก็คือคล้ายๆกับตัว Google Photo เลยนอกเหนือจากนี้พี่ๆคนไหนอยากแอดเพิ่มอีกไหมครับว่าไอ้ปุ่มตัวเนี้ยทำอะไรได้บ้าง
ผมรู้สึกว่ามัน จะมองว่าดีมันก็ดี
อืม
จะมองว่ามันไม่ คือมันมีมันก็โอเค แต่ว่า คือตำแหน่งมันแปลกๆอ่ะแล้วผมรู้สึกว่า
มัน ใช่
ไม่มีก็ได้ ไม่มีก็ชีวิตไม่ได้รู้สึกว่าโหยหา <laughs> คือปุ่มมันเยอะแยะไปหมดเลยอะตอนนี้คือ iPhone มีอยู่5ปุ่มรอบตัวตอนนี้เยอะมาก มันทำให้รู้สึกว่าแบบมันรุงรังเกินไปหรือเปล่า แล้วอันเนี้ยคือ ใช้นิ้วก้อยได้ไหม <laughs> ใช้ได้ปะนิ้วก้อยกด
ใช่ไหมนิ้วก้อย
นิ้วก้อย
นิ้วก้อยซ้ายนิ้วก้อยซ้ายได้ปะ
อยู่ฝั่งซ้ายไง
ไม่คือถ้าผมเป็นคนถนัดขวาผมถือมือขวาผมต้องเพิ่มนิ้วที่หกขึ้นมาเพื่อจับ camera control เหรอ
ต้องเพิ่มนิ้วโป้งหมายเลข2 ขึ้นมา
เอ้แต่ คนถนัดมือซ้ายนี่ใช้ได้นิ้วก้อย
ใช้นิ้วก้อยถ่าย
คือผมลองถือ iPhone ผมแบบผมต้องจับมือซ้ายแล้วผมต้องเอานิ้วโป้งขวากด Camera Control แล้วแบบถึงจะขึ้นมาปึ๊บเออมันฝืนจริง
แล้วถ้าเกิดใช้มือขวาก็ต้องใช้นิ้วโป้งกด ซึ่งถ้าเกิดเราใช้มือเดียวนะแบบ one hand gesture อะโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุ iPhone ร่วงตกพื้นเนี่ยมีค่อนข้างสูงเลยนะ ผมไปลองแล้ว
ใช่
มันเป็น position ที่แบบ มึงคิดไว้แล้วหรอว่าเขาจะใช้แนวตั้งได้ง่ายอะเหมือนไม่ได้ออกแบบมาเพื่อแนวตั้งเลยอะ
นี่ไง Apple Care ต้องมา
ครับ
ไม่แคร์แล้วตอนนี้ไม่มีคำว่าแคร์แล้ว
Apple ไม่เคยแคร์เรา
ไม่ได้แคร์พวกเราแล้ว
เห็นข่าวเช้าในโซเชียลไหมเรื่อง Apple Care อะนั่นแหละ Apple ไม่เคยแคร์เรา
Apple ไม่ได้แคร์เรา
ใช่
Apple แค่อยากได้ตังค์เราเพิ่มแค่นั้นแหละ
ใช่
ซึ่งพอมองในเรื่องของภาพรวมทั้งหมดเนี่ยนะ
ครับ
ไอ้ปุ่ม Camera Button เนี่ยมีประโยชน์ที่ใช้งานได้แล้วโอเคเนี่ยประมาณ 60%
ครับ
อย่างอื่นคือแบบไปปรับมือเองเร็วกว่าเยอะ
<chuckles> ใช่
อันนี้พูดตรงๆเลยพูดตรงๆเลยมันไม่ได้ออกแบบมาให้ใช้งานได้อย่างสะดวก
ใช่ใช่
100% ขนาดนั้น
อืม
แต่ถ้าในเรื่องของการซูมการอะไรพวกนี้โอเคปุ่มนี้ค่อนข้าง work มันสามารถ
ใช่เพราะว่า
สไลด์ลงสไลด์ขึ้นเพื่อซูมเข้าซูมออกได้อันนี้โอเค
มัน รู้สึกว่าการปรับซูมของ iPhone รุ่นใหม่มันคือการกดค้างที่ไอ้นี่นะคูณ1คูณ2ใช่ไหมแล้วก็เลื่อนมือเอามันรู้สึกว่านิ้วมันบังหน้าจอ
อ่า ใช่ใช่ใช่ นิ้วมันบังหน้าจอไงมันเกิดการบังซึ่งไม่ค่อยดี
ใช่และสำหรับใครที่จะถ่ายวิดีโอแบบถ่าย footage จริงๆอ่ะถ่าย insert ถ่าย B-roll อะไรเงี้ย การที่เราเอานิ้วบังหน้าจอมันคือการบดบังวิสัยของเราไปส่วนหนึ่ง
ทำ ให้การมองภาพรวมเราแย่ลง
Camera Control อืม ใช่ Camera Control สามารถตัดปัญหาตรงนี้ได้โดยการที่ทำให้เราได้มองจอเต็มและเราสามารถปรับ control อย่างอื่นได้เหมือนกัน
อืม
มันอาจจะเหมาะกับคนถ่ายวิดีโอมากกว่าคนถ่ายรูป
ใช่
แต่อันนี้ไม่ได้หมายความว่าคนถ่ายรูปไม่ได้ผลประโยชน์จากอันนี้นะเขาได้เหมือนกันคนคุณถ่ายรูปคุณได้ผลประโยชน์เพราะว่า
ตรงนี้ถือว่า
คุณเห็นรูปเต็มนี่คุณไม่ต้องเอานิ้วมาแบบแตะนู่นแตะนี่ใช่ไหมมันจะทำให้แบบมองไม่เห็นนะ
ใช่อันนี้เห็นด้วย
ครับผม
แล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือการโฟกัสเนาะสามารถกดแบบตื้นๆเพื่อโฟกัสได้ซึ่งอันเนี้ยเป็นฟีเจอร์พื้นฐานของกล้อง
ใช่แล้ว
ก็หมดแล้วมั้ง <laughs> Camera Control หมดละ
ไอ้
สำหรับ iPhone 16 กับ 16 Plus เหมือนกันทุกอย่างต่างกันที่หน้าจอกับแบตแค่นั้นเลยจบแล้ว
ครับผมก็คือขนาดเท่าเดิมนะ6.1กับ6.7
ใช่เท่าเดิมเป๊ะ 60 เฮิร์ตซ์เหมือนเดิมเป๊ะ
ครับผม Type C มีแน่นอน
Type C เหมือนเดิมเป๊ะช้าเป็นกิโลห่างแบบโอ้ย 20
อ๋อใช่ความเร็ว Type C
ช้ามากคือแบบ Type C แบบ
ได้ความเร็ว USB 2
กากชิบหายอ่ะคือ
อ๋อมัน
iPhone ราคา 29,000 มึงให้ Type C แบบนี้มามึงเกินไป Apple
มันก็คือไอ้นี่เว้ยพี่ไส้ในคือ Lightning แต่มันแค่เปลี่ยนเปลือกเฉยๆเป็นแค่ Type C
ใช่ไส้ในคือ Lightning ช้าเท่า Lightning เลย
ใช่
ก็คือเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลง
ครับผมอ๋อใช่เขาบอกว่า MagSafe ชาร์จไวขึ้นนี่ใช่ปะ
อาใช่ MagSafe ใช้ไวขึ้นใช
ได้ยินอยู่
เป็น MagSafe Qi 2
่ๆๆ
อ่าชีสอง
ไว 2
มาตรฐานชีสอง
มันคือ MagSafe ตัวเดิมแล้วได้อัปเดตป่ะหรือว่าเป็น MagSafe อันใหม่เลย
MagSafe เอฮาร์ดแวร์เดิมแต่แค่อัปเดตมาตรฐานใหม่เฉย
อ๋ออัปเดต OS อัปเดตแบบ Over the Air
ใช่ก็คือ
โอ้ MagSafe มีซอฟต์แวร์อยู่ในนั้น
<laughs> ชาร์จไม่ใช่ดิพี่ <laughs> มันชาร์จไวขึ้น
เหมือนมันอัปเกรดพวก coil พวกอะไรพวกนี้เปล่าอันนี้ไม่ชัวร์ว่ะ
น่าจะใช่เพราะเขาบอกว่าชาร์จไวขึ้น
เหมือนน่าจะเพราะอัปเกรดคอยมากกว่านะ
มาตรฐานมาตรฐานชีสองอะ
เออ
คือต้องบอกงี้ถึง iPhone 16 เนี่ยจะได้ชี่2แต่ว่า iPhone 13 กับ 14 15 ก็ได้ชี่2เหมือนกันนะจ๊ะ
แล้วเขาจะเคลมทำไมวะพี่
อัปเดตผ่านอากาศ Over the Air เอา
แล้วเขาจะเคลมทำไมวะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันก็พูดไปก่อนนะพูดไปก่อน
เอออะไรวะ